เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
คำถามท้ายกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง หน้า สิบห้า ข้อที่ ห้า นะครับ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไร จากกิจกรรมที่น้องๆได้ทำมานะครับ ได้เห็นองค์ประกอบของสารต่างๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นสารละลาย น้องก็จะมีสองเกณฑ์ในการจำแนกว่า องค์ประกอบไหนที่เป็นตัวทำละลาย และองค์ประกอบไหนที่เป็นตัวถูกละลายนะครับ โดยเกณฑ์แรก ให้วัดจาก องค์ประกอบมีสถานะ ต่างกันครับ มีสถานะ ต่างกัน น้องๆก็จะได้ว่า ตัวทำละลายเนี่ย ก็คือ องค์ประกอบที่มี สถานะเดียวกันครับผม สถานะเดียวกันกับสารละลาย และ ตัวถูกละลาย ก็คือองค์ประกอบที่มีสถานะที่ต่างกันครับ นี่ก็คือเกณฑ์ที่หนึ่งนะครับในการจำแนกว่า องค์ประกอบใดเป็นตัวทำละลายและองค์ประกอบใดเป็นตัวถูกละลาย โดยหากองค์ประกอบมีสถานะต่างกันก็ให้เราดูว่า สถานะองค์ประกอบที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายนั้นก็จะเป็นตัวทำละลายครับ และองค์ประกอบที่มีสถานะที่แตกต่างก็คือตัวถูกละลายครับ เช่นน้ำเชื่อมจะมีน้ำเป็นตัวทำละลาย และมีน้ำตาลเป็นตัวถูกละลายครับผม เพราะสุดท้ายแล้วนั้นน้ำเชื่อมมีสถานะเดียวกันกับน้ำคือเป็นของเหลวครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเกณฑ์ที่สอง องค์ประกอบที่มีสถานะเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้น เกณฑ์ที่สองนะครับ องค์ประกอบ มีสถานะเดียวกัน ก็จะได้ว่า ตัวทำละลาย ตัวทำละลาย หรือภาษาอังกฤษว่า solvent นะครับ ตัวทำละลายหรือภาษาอังกฤษว่า solvent นั้นก็คือ องค์ประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดครับ และ ตัวถูกละลาย หรือ solute นั้นก็คือสารที่มีองค์ประกอบที่มีปริมาณน้อยลงมาครับผม มีปริมาณน้อยกว่า ไม่ว่าจะมีกี่องค์ประกอบก็ตาม ตัวทำละลายนั้นจะมีเพียงองค์ประกอบเดียวครับ ส่วนตัวถูกละลายนั้นอาจจะมีหลายๆสารในหลายองค์ประกอบก็ได้ เช่น ทองคำ สิบแปด เค จะมีทองคำเป็นตัวทำละลายครับผม เพราะว่ามีปริมาณมากที่สุดถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า แต่ว่าจะมีตัวถูกละลายเป็นทองแดง ซึ่งมีร้อยละสิบหก และเงิน ซึ่งมีร้อยละเก้าครับผม เราก็จะได้นะครับว่าเกณฑ์ในการจำแนกเกณฑ์ที่สองเนี่ยก็คือองค์ประกอบที่มีสถานะเดียวกันตัวทำละลาย หรือโซเวนที่มีปริมาณมากที่สุดจะเป็นตัวทำละลาย และตัวถูกละลายก็คือโซลูตหรือหรือองค์ประกอบหรือสารที่มีปริมาณน้อยกว่าครับผม เราก็จะได้สองเกณฑ์ในการจำแนก ว่า สารใดเป็นตัวทำละลาย และสารใดเป็นตัวถูกละลายนะครับ จากกิจกรรมนี้ ก็คือเกณฑ์ที่ว่าองค์ประกอบที่มีสถานะต่างกัน ให้เราดูที่สถานะเป็นหลักครับผม ถ้าสถานะเดียวกันกับ ตัว สารละลายนั้นก็จะเป็นตัวทำละลายครับ ถ้าสถานะต่างกันก็เป็นตัวถูกละลาย แต่ว่าในเกณฑ์ที่สองนั้น ถ้าเกิดว่ามีสถานะเดียวกันให้เราดูที่ปริมาณครับผม โดยสารที่มีปริมาณมากที่สุดก็จะเป็นตัวทำละลาย และสารที่มีปริมาณน้อยกว่าก็จะเป็นตัวถูกละลายครับผม โดย ถ้า เกิดว่าเราไปเจอสารอื่นๆในชีวิตเนี่ย เราก็สามารถใช้สองเกณฑ์นี้ในการแยกได้ครับว่าสารใดที่จะเป็นตัวทำละลาย และสารใดที่จะเป็นตัวถูกละลายครับผม ขอบคุณครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่